สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกท่านที่กำลังรับชม Buddhist FC Channel คลิปนี้จะพาเพื่อนมา มูเตลู ไปกราบนมัสการหลวงพ่อสุขสบาย วัดราชคฤห์วรวิหาร พระนอนหงายแห่งเดียวในประเทศไทย อ้าว ใครอยากไถ่กรรม หายโรค ประสบโชค พบเจอแฟน ต้องมา วัดราชคฤห์วรวิหาร หรือวัดมอญ ตั้งอยู่ริมถนนเทิดไทย แขวงบางยี่เรือ เขตธนบุรี ติดกับคลองบางกอกใหญ่ และอยู่ใกล้กับตลาดพลู เดี๋ยวเราเดินเข้าไปภายในวัด เพื่อที่จะไปกราบนมัสการหลวงพ่อสุขสบาย ที่อยู่ในวิหารแรกทางด้านขวามือนี้นะคะ วิหารนี้นะคะ เรียกว่าวิหารเล็ก หรือวิหารพระนอน ซึ่งก็จะมีหลวงพ่อสุขสบายประทับอยู่ที่นี่ หลวงพ่อสุขสบาย หรือหลวงพ่อนอนหงาย ที่เป็นองค์แรกและมีแห่งเดียวในประเทศไทย เมื่อเราเดินเข้ามาภายในวิหารนะคะ ทางด้านซ้ายมือจะเป็นที่ให้ทำสังฆทาน แต่ว่าเราตั้งใจจะไปกราบหลวงพ่อ เราต้องมองไปทางด้านขวามือนะคะ หลวงพ่อสุขสบาย ท่านเป็นพระพุทธรูปปางนอนหงาย หรือเป็นปางถวายพระเพลิง ซึ่งเป็นพระนอนอีกปางหนึ่งที่ไม่ค่อยมีให้เห็นมากเท่าใดนัก โดยปกติทั่วไป พระนอนจะอยู่ในลักษณะนอนตะแคง หรือที่เรียกว่าพระพุทธรูปปางไสยญาติ หลวงพ่อสุขสบาย หรือพระพุทธรูปปางถวายพระเพลิง มีอายุเก่าแก่สร้างมาตั้งแต่รัชสมัยของพระเจ้าเอกาทศรส ในยุคกรุงศรีอยุธยาตอนกลาง ด้วยเหตุที่ว่าเมืองธนบุรีในสมัยนั้น เป็นเมืองที่มีความอุดมสมบูรณ์ เพราะมีการติดต่อค้าขายกับชาวต่างชาติ โดยเฉพาะกับชาวจีน แต่ต่อมาได้เกิดอาเพศ ทำให้ชาวบ้านชาวเมืองล้มตายกันด้วยโรคต่างๆ อีกทั้งยังขาดความสามัคคี ทำให้เกิดความเดือดร้อน เจ้าเมืองจึงไปขอคำปรึกษา พระเจ้าเอกาทศรสจึงรับสั่งให้ไปกราบทูล ปรึกษาต่อสมเด็จพระสังฆราช พระสังฆราชตรัสบอกให้โหรได้ตรวจดูว่า เป็นเพราะการวางฤกษ์เสาหลักเมืองไว้ไม่ถูกต้อง ให้รีบแก้ดวงเมืองเสียใหม่ โดยหาฤกษ์ยามที่ดี วางเสาหลักเมือง แล้วจึงสร้างพระปางบรรทมหงาย เพื่อเป็นการแก้ว่าให้กลับร้ายกลายเป็นดี ต่อมาในสมัยพระเจ้าตากสิน ปลายปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ หลังจากกู้ชาติไทยเสร็จ จึงสร้างเมืองธนบุรีและตั้งขึ้นเป็นราชธานี และได้มอบหมายให้ทหารเสือคู่ใจคือพระยาสีหราชเดโช หรือพระยาพิชัยดาบหัก ทำการบูรณปฏิสังขรณ์วัด และบูรณวิหารเล็ก รวมถึงพระพุทธรูปปางถวายพระเพลิง โดยขยายให้องค์พระใหญ่ขึ้น เพื่อเป็นการบำเพ็ญกุศลให้แก่เพื่อนทหารที่เป็นข้าศึก และชาวบ้านที่ล้มตายกันเป็นจำนวนมาก เพราะตนเป็นต้นเหตุ เป็นเหมือนการชดใช้ไถ่กรรม ที่ตนได้ฆ่าคนตายไป พระปางถวายพระเพลิง ตามประวัติกล่าวว่า หลังจากพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว ได้นำผ้าใหม่ซับด้วยสำลี ห่อพระพุทธสรีรศพ ด้วยผ้าห้าร้อยคู่ แล้วอัญเชิญขึ้นประดิษฐาน ณ รางเหล็ก อันเติมด้วยน้ำมัน แล้วปิดครอบด้วยฝารางเหล็กเสร็จ นำไปตั้งในลักษณะนอนหงาย ไว้บนจิตกาธาน ที่ทำด้วยไม้หอมล้วนๆ ที่มกุฏพันธนะเจดีย์ เมืองกุสินารา เพื่อทำการฌาปนกิจถวายพระเพลิง แล้วจึงได้ทำการประชุมพระเพลิง แต่ปรากฏว่าไฟไม่ติด ต้องรอจนพระมหากัสสปะเถระ เดินทางมาถึง แล้วได้กราบพระพุทธสรีรศพ พอกราบครบสามครั้ง ปรากฏว่าไฟติดขึ้นมาอย่างน่าอัศจรรย์ใจ ดังนั้นจึงเรียกพระปรางนี้ว่า ปรางถวายพระเพลิง มีแห่งเดียวในประเทศไทย ชาวบ้านเคารพกันมาก นิยมมากราบไหว้ ขอไถ่กรรม และขอพร เพื่อให้ชีวิตประสบความสำเร็จ มีโชคมีลาภ เป็นการแก้ร้ายให้กลายเป็นดี ภาพนี้เป็นภาพที่พระมหากัสสปะกระทำอัญชลี ก่อนถวายพระเพลิงพระพุทธสรีรศพ เพื่อนๆสงสัยไหมคะว่าพระมหากัสสปะท่านคือใคร เดี๋ยวแอดมินจะเล่าประวัติคร่าวๆให้ฟังนะคะ พระมหากัสสปะเป็นพระอรหันตสาวก องค์หนึ่งขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นเอตทัคคะที่ทรงยกย่องและให้ถือเป็นแบบอย่าง ทางด้านผู้ทรงธุดงค์และสรรเสริญคุณแห่งธุดงค์ ภายหลังที่พระเจ้าเสด็จปรินิพพานแล้ว ท่านได้เป็นประธานในการทำสังคายนาครั้งที่หนึ่ง ตามประวัติเล่าว่า หลังจากที่ท่านได้ทราบข่าวการเสด็จปรินิพพานของพระพุทธเจ้า เมื่อพระองค์ปรินิพพานแล้วได้เจ็ดวัน ขณะที่ท่านกำลังเดินทางอยู่ณเมืองปาวา พร้อมด้วยหมู่ศิษย์จำนวนมาก หลังจากทราบข่าวนั้นแล้ว เหล่าศิษย์ของพระมหากัสสปะ ซึ่งยังเป็นปุถุชนอยู่ ได้แต่ร่ำไห้คร่ำครวญ และมีพระภิกษุผู้บวชเมื่อแก่รูปหนึ่ง ชื่อสุภัททะ ได้กล่าวขึ้นมาว่า พอทีเถิด พวกท่านอย่าโศกเศร้าเลย อย่าคร่ำครวญ พวกเรารอดพ้นก็ดีแล้ว จากพระสมณะรูปนี้ ที่คอยจ้ำจี้จ้ำไชพวกเราอยู่ ว่าสิ่งนี้ควรแก่พวกเธอ สิ่งนี้ไม่ควรแก่พวกเธอ บัดนี้พวกเราปรารถนาสิ่งใด ก็จักทำสิ่งนั้น ไม่ปรารถนาสิ่งใด ก็จักไม่ทำสิ่งนั้น พระมหากัสสปะได้ฟังเช่นนั้น ก็ดำริว่า พระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานเพียงเจ็ดวัน ก็มีผู้คิดที่จะทำให้เกิดความแปรปรวน หรือประพฤติปฏิบัติให้วิปริตไปจากพระธรรมวินัยเช่นนี้ จึงควรทำสังคายนา และจะชักชวนพระอรหันตเถระทั้งหลาย ซึ่งล้วนทันเห็นพระพุทธเจ้าที่ได้ฟังคำสอนของพระองค์มาโดยตรง เป็นผู้รู้คำสอนของพระเจ้า แล้วได้อยู่ในหมู่สาวกที่เคยสนทนากัน โดยมาประชุมกันเพื่อช่วยกันแสดง ถ่ายทอด รวบรวม และประมวลคำสั่งสอนของพระเจ้า ตามที่ได้วางมติไว้ ใช้เวลาเจ็ดเดือน พระเจ้าอชาตศัตรูเป็นผู้อุปถัมภ์ และจัดทำขึ้นที่ถ้ำสัตบัญคูหา กรุงราชคฤห์ แคว้นมคธ นับว่าเป็นต้นกำเนิดพระไตรปิฎกภาษาบาลี ที่ใช้ในนิกายเถรวาทจนถึงปัจจุบัน ต่อไป เดี๋ยวพาเพื่อนมาขอพรหลวงพ่อกันนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายให้นั่งตามลูกศรชี้ และไหว้พระบาทขวา ถ้าเป็นผู้หญิงให้นั่งทางด้านซ้าย ไหว้พระบาทซ้าย ทั้งชายและหญิงตั้งนะโมสามจบ กล่าวคำบูชาและอธิษฐานจิตขอพรหลวงพ่อสุขสบาย โดยท่องว่า อหังวันทามิ เสยยพุทธรูปัง เตนะธนัญจะ มหาโพคัญจะ โหนตุเมสัพพทา ขอตั้งจิตอธิษฐานกั้นใจพร้อมกัน สำหรับผู้ชายให้เอามือข้างขวาไปแตะที่ธรรมจักรกลางฝ่าพระบาทข้างขวาของหลวงพ่อสุขสบาย สำหรับผู้หญิงให้เอามือข้างซ้ายไปแตะที่ธรรมจักรกลางฝ่าพระบาทข้างซ้ายของหลวงพ่อสุขสบาย ทั้งชายและหญิงให้เอามือนั้นมาแตะที่หน้าผากตัวเอง และอธิษฐานขอพรตามความประสงค์ ถ้าจะไถ่กรรมให้กลั้นใจกล่าว ข้าพเจ้าจะนั่งปฏิบัติกรรมฐานวันละสี่สิบห้านาที ไม่ขยับมือและเท้าออกจากกัน ทำทุกวันเป็นเวลาอย่างน้อยเก้าวันขึ้นไป ต้องทำติดต่อกันทุกวันอย่าให้ขาด หรือถวายสังฆทานต่อหน้าหลวงพ่อทุกวันที่เกิด ให้ติดต่อกันเป็นเวลาเก้าครั้ง แล้วแผ่บุญให้เจ้ากรรมนายเวร ทุกครั้ง เช่นเกิดวันจันทร์ ก็ทำสังฆทานทุกวันจันทร์ติดต่อกันเป็นระยะเวลาเก้าครั้ง ถ้าจะให้หายโรค อธิษฐานให้หลวงพ่อช่วยปัดโรคออกจากตัว ก่อนนอนนึกถึงหลวงพ่อให้ช่วยปลดทุกข์ให้หมด อธิษฐานทุกวันอย่าให้ขาด และกรวดน้ำแผ่บุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร โรคร้ายจะบรรเทาหรือหายไป ถ้าจะให้ประสบโชค ค้าขายดี อธิษฐานให้หลวงพ่อช่วยนำโชคลาภหรือนำลูกค้ามาซื้อของ ให้ตั้งอธิษฐานจิตใส่บาตรทุกวันจะได้ผลตามปรารถนา ถ้าจะให้แฟนกลับมาหา หรือครอบครัวมาอยู่กันอย่างมีความสงบสุข ให้นำผ้าห่มหลวงพ่อและอธิษฐานจิตตามความปรารถนา ใครอยากห่มผ้าหลวงพ่อก็ให้นำปัจจัยมาใส่ในตู้นี้นะคะ แล้วก็ไปนำผ้าที่อยู่ทางด้านข้างมาห่มหลวงพ่อ เพื่อความร่มเย็นเป็นสุข หากเพื่อนๆ อยากไถ่กรรม ขจัดโรคประสบโชค และพบเจอแฟน ก็มากราบสักการะ หลวงพ่อสุขสบาย พระนอนหงาย แห่งเดียวในประเทศไทย ที่อยู่คู่วัดราชคฤห์วรวิหาร ยาวนานมากกว่า สี่ร้อย ปีกันนะคะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดสำหรับคลิปต่อไปของเรา หรือติดตามเราได้อีกช่องทางหนึ่งที่ Facebook Page Buddhist FC Channel คลิปหน้าจะพาไปมูที่ไหน ฝากเพื่อนๆ ติดตามกันด้วยนะคะ